สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับใน episode นี้นะคะ หลายๆท่านก็คงได้เห็นภาพนะคะ โปสเตอร์ภาพใหม่ที่ทางด้านฝ่ายผลิตนะคะ หรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าไอฉีอี้มะปล่อยออกมานะคะ เป็นแผนภาพความสัมพันธ์ค่ะ ในเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ ของสองฝ่าย นั่นก็คือฝ่ายของสำนักตระกูลกง แล้วก็ทางฝ่ายของสำนักหรือว่านิกายอู่เฟิงนะคะ ซึ่งเราจะเห็นแล้วว่ามีความลับที่ซ่อนอยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านะคะเขาก็แค่เปิดเผยหน้าที่พวกเรารู้แล้วในเวอร์ชันละครน่ะขึ้นมาเท่านั้น แล้วก็ยังมีนะคะ ตัวอักษรที่เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่มากมายเลยค่ะ ในตำแหน่งคนเหล่านั้นนะคะ ซึ่งณตอนนี้ในเวอร์ชันละครก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาให้พวกเราเห็นค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ ก็นำแสดงโดยคุณจางหลิงเหอนะคะ ดีใจกับคุณจางหลิงเหอด้วยนะคะ ที่ที่มีละครดีๆได้ออกอากาศนะคะ เพราะว่าปกติแล้วถ่ายทำมาหลายเรื่องค่ะ แต่ว่ามักจะมีอุปสรรคนะคะ ทำให้ซีรีส์เหล่านั้นไม่ได้ on air นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเออโอเค ได้ฉายแสงสักทีนะคะ สำหรับคุณจางหลิงเหอค่ะ แล้วก็น้องอี้ซูซินนะคะ เรื่องนี้มีโอ้โหเรียกว่าพัฒนาการในการแสดงที่ที่หวานต้องชื่นชมเลยนะคะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ สำหรับน้องอี้ซูซินนะคะ พลิกบทบาทจากความเป็นสาวสวยหวานในเรื่องอื่นๆนะคะ มาเป็นสาวนักฆ่าเย็นชาโหดเหี้ยมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังรู้จักผิดชอบชั่วดีเช่นกันในหัวใจของเธอค่ะ เรื่องนี้นะคะในวันที่ออกอากาศวันแรกเนี่ยก็ถือได้ว่ามีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มีคนนะคะเข้ามาชมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เรตติ้งก็ดีสุดๆ แล้วก็ได้รับการกล่าวถึงเป็นไวรัลภายในคืนเดียวเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้มีการโฆษณาอะไรมากมายที่แบบว่าเออจะ on air วันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีแบบนั้นนะคะ <laughs> ก็ในตอนจะ on air หวานก็ต้องไปหาเช่นเดียวกันว่า on จริงไหมนะคะสำหรับนางเอกของพวกเรานะคะอินเวยซานนั้นเรียกได้ว่าเป็นนักฆ่าไร้หน้าค่ะ แล้วก็ทางด้านของกงจือวี่นะคะ ที่เป็นพระเอกนั้นก็คืออยู่ๆก็ได้ขึ้นมานะคะ เป็นเอ่อเรียกว่าผู้สืบทอดนะคะ เป็นเจ้าของของตระกูลกงอีกทีหนึ่งค่ะ ก็จะมีเรื่องราวที่ความเป็นอันตรายก็แอบแฝงอยู่มากมาย แล้วก็เบื้องหลังเรื่องราวที่ต้องสู้กันไปด้วยไหวพริบนะคะ ก็มีความโรแมนติกเกิดขึ้นด้วยนะคะ มันก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาในหัวใจของของนักฆ่านะคะ ที่ไป มีความรักกับเหยื่อ เออ จะพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการสมรู้ร่วมคิดนะคะ เพราะว่าทางด้านของกลุ่มนักฆ่านั้นก็เข้าไปอยู่ในนั้นกันสองคนอย่างที่พวกเรารู้ค่ะ ก็คือ นางเอกนะคะอินเหวินซานแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นนางเอกเช่นเดียวกันแหละถ้าถ้าจะให้พูดถึงบทนะคะหวานก็ว่าเป็นตัวเอกหญิงอีกตัวหนึ่งสำหรับซ่างกวนเฉียนนะคะน้องเขาอายุแค่ยี่สิบสามปีเองค่ะสำหรับซ่างกวนเฉียนนะคะน้องน้องลู่ก็เรียกน้องลู่แล้วกันนะคะเรามาดูที่แผนภาพความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องนี้ดีกว่านะคะเพราะว่ามันก็เปิดขึ้นมาแล้วล่ะค่ะแต่ก็อย่างที่หวานบอกว่าหน้าของคนนั้นยังเปิดไม่หมดนะคะเรามาทำความเข้าใจก่อนละกันโครงสร้างของกองกำลังหลักๆนะคะของทางอูเฟิงกับทางด้านของตระกูลกงค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นเรามาเจาะไปที่ตระกูลกงก่อนนะคะตามแผนผังความสัมพันธ์นั้นนะคะก็เปิดออกมาว่าเออไอ้ตระกูลกงนะแบ่งออกเป็นสี่วังด้วยกันค่ะสี่พาเลสนะคะก็จะปกครองที่เรียกว่าเจ้าแห่งประตูวังนะคะชื่อก็คือเรียกตามแบบว่ามีพระราชวังซางพระราชวังเจียพระราชวังเจิ้งแล้วก็มีพระราชวังเอ่อวี่นะคะซึ่งก็คือชื่อของพวกเขาซึ่งเป็นแบบพยางค์สุดท้ายเป็นโทนเสียงที่มีอยู่ประมาณเอ่อสี่ สี่ ห้าโทนจากนี้นะคะแล้วก็ประตูของเอ่อเป็นประตูพระราชวังแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบที่แตกต่างกันนะคะอย่างเช่นอ่ะอย่างวังซานนะคะซึ่งก็จะรับผิดชอบแบบงานภายนอกค่ะงานภายนอกที่อยู่ตระกูลกงทั้งหมดนะคะเชี่ยวชาญทางด้านการติดต่อกับยุทธภพรับผิดชอบด้านการดำรงชีวิตแล้วก็การพัฒนาของตระกูลกงค่ะซึ่งปัจจุบันผู้นำหลักนะคะนั่นก็คือเจียกงค่ะก็คือกงซางเจียนั่นเองนะคะซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยกงซางเจียนี่แหละคือผู้ที่ถูกคาดหวังมากที่สุดที่จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งนะคะของผู้ที่จะดูแลตระกูลกงต่อไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากการเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะของอดีตอดีตผู้ที่ดูแลตระกูลกงค่ะก็เลยแบบในตอนนั้นน่ะตัวเขาเองนะคะอย่างเจียกงหรือว่ากงซานเจียนั้นได้รับภารกิจลับให้ออกไปนอกหุบเขานะคะก็เลยไม่ได้อยู่ไม่ไม่เป็นไปตามกฎนะคะของตระกูลกงก็เลยทำให้นะคะทางด้านของกง จื่ออี้นั้นก็รับตำแหน่งนี้ไปนะคะจุดเด่นนะคะของทางด้านวังซังนะตรงนี้ก็คือมุ่งเน้นไปที่การผลิตอาวุธนะคะมาไว้ใช้ในไอตระกูลกงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็โดยปกติแล้วนะคะตัวของของเขาเองเนี่ยอย่างกงซางเจียก็จะเป็นผู้ชายที่ที่หล่อเหลามากๆแล้วก็มีจริงๆแล้วมีนิสัยที่ค่อนข้างจะจะโหดแล้วก็มีความฉลาดสุดๆนะคะ <laughs> มีความฉลาดสุดๆค่ะเรียกได้ว่ามีความบ้าคลั่งอะไรบางอย่างที่เก็บไว้ในตัวด้วยนะคะเป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นผู้พิทักษ์ด้วยล่ะเขาเป็นคนที่รักตระกูลกงมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกงซางเจี๋ยเนี่ยแหละค่ะทีนี้มาที่นะคะทางด้านของเจิงกงบ้างค่ะเจิงกงนะคะก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการรักษาพยาบาลการวางยาพิษแล้วก็ อาวุธลับต่างๆนะคะ ผู้ที่ดูแลอยู่คือกงหยวนจื่อค่ะ กงหยวนจื่อนั้นนะคะ เขารักมากๆเลยรักพี่ชายของเขา เขาเรียก กงซางเจียนะคะ เหมือนกับคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยอะสำหรับกงหยวนจื่อนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบทของกงหยวนจื่อนี้จะเป็นบทที่เก่งเชี่ยวชาญในเรื่องการใช้พิษ การพัฒนายาทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ไอ้หุบเขาแห่งนี้นะคะ มันเต็มไปด้วยไอของของก๊าซอันตรายอ่ะของของไอพิษต่างๆนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยกงหยวนจื่อมีหน้าที่ที่จะต้องเอ่อผลิตยาขึ้นมาเพื่อล้างพิษเหล่านั้นออกไป คือคนของตระกูลกงก็จะดื่มบ่อยๆนะคะ เรียกได้ว่าดื่มทุกวันทุกวันเอาง่ายๆค่ะ บำรุงร่างกายไม่ให้โดนพิษเหล่านี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในตอนที่กงหวนอี้แล้วก็จือเหรินหรือว่ากงหงอี้นะคะ ที่เป็นท่านพ่อกับ อดีตเจ้าประมุขอะค่ะกับทางด้านของประมุขน้อยนะคะ ที่เสียชีวิตไปด้วยพิษอะไรอย่างเนี้ย ก็เลยทำให้นะคะ เขานั้นก็ถูกสงสัยไปด้วยค่ะ กงหยวนจื่อเนาะ ต่อมานะคะ อี้กงค่ะ อี้กงนี่ก็คือมีหน้าที่รับผิดชอบแบบกับกิจกรรมแล้วก็กิจการภายในของตระกูลกงทั้งหมดนะคะ ก็คือจะต้องอยู่ที่นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ความเป็นผู้นำของกงเหมินหรือว่าคนของตระกูลกงเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่อี้กงเนี่ยแหละ ก็เป็นแบบโครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ บุคคลที่รับผิดชอบในวังอี้เนี่ยมักจะเป็นค่ะ มักจะนะคะ มักจะเป็นผู้สืบทอด คือเป็นผู้ที่บริหารงานต่อสืบทอดตระกูลกงต่อไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เหนือระดับนี้นะคะ เหนือระดับของอี้กงก็ยังมีผู้อาวุโสทั้งสี่ค่ะ แห่งอีกสี่พระราชวังนะคะ นั่นก็คือสายลมดอกไม้ หิมะ แล้วก็พระจันทร์นะคะ จันทราอีกนะคะ ก็คืออย่างที่หวานเคยเล่าไปว่าเฟิงฮวาเฉียเย่นะคะ อันนั้นน่ะอยู่เหนือทางด้านอี้กงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วท่านผู้เฒ่าเนี่ยค่ะ ก็เรียกว่าท่านผู้เฒ่าแล้วกันของทั้งสี่วังนั้นจะปรากฏตัวขึ้นขึ้นมาในตอนที่ตระกูลกงมีการประชุมใหญ่ๆสำคัญสำคัญเท่านั้น หรือว่าเกิดวิกฤตอะไรเท่านั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าสี่พระราชวังนั้นก็เป็นผู้พิทักษ์ของตระกูลกงอีกทีหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เขาปกป้องพิทักษ์เอาไว้นั่นก็คืออาวุธที่เป็นเพลิงแบบไม่มีวันดับเพลิงเพลิงที่ทำให้คนเป็นอมตะได้นะจุดนั้นนะคะ เรียกว่าอายุอาวุธวิเศษแล้วกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้อาวุโสทั้งสี่นี้ก็ยังไม่ใช่บุคคลที่มีสถานะสูงสุดนะคะ ของตระกูลกงก็ไม่ใช่อยู่ดีนะคะ เพราะว่าผู้ที่อยู่สูงสุดเพื่อนๆดูจากรูปได้เลยค่ะ จะมีคำว่าอูเหลียงหลิวหัวอยู่นะคะ คนที่อยู่สูงสุดนะคะ คนที่แบบ <laughs> มันเป็นคนหรือเปล่าเนาะ <laughs> มันเป็นอาวุธเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นแบบสิ่งที่เป็นสิ่งวิเศษสิ่งที่เป็นเอ่อเรียกได้ว่าของประจำประจำตระกูลกงนะคะนั่นก็คืออู่เหลียงหลิวหัวค่ะเขาเขาใส่ไว้เป็นอันดับที่เป็นปลายยอดของพีระมิดนะถ้าเพื่อนๆดูนะคะเพราะฉะนั้นไอ้อู่เหลียงหลิวหัวนะคะก็จะเป็นอะไรที่มีตำแหน่งแล้วก็สถานะที่สูงกว่าสี่ผู้อาวุโสนี่แหละค่ะเอาละค่ะอยู่เหนือพวกเขานะคะเรียกว่ามีกู่ซานกู่ซานแล้วก็มีเหนือกว่าก็คืออู่เหลียงค่ะเออกู่ซานอยู่ต่ำกว่าอู่เหลียงนะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าคนที่จะได้รับนะคะคนที่จะสามารถจุดไฟนี้ติดได้ก็คือกงจื่ออี้นั่นเองค่ะในอนาคตนะคะต้องรอไปก่อนนะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาที่โครงสร้างขององค์กรของอู่เฟิงกันบ้างค่ะองค์กรนี้ลึกลับมากๆเพื่อนๆเห็นไหมมีรูปขึ้นมานิดเดียวเองนะคะมีความซับซ้อนกว่าตระกูลกงอีกค่ะเพื่อนๆแตกต่างจากระบบสี่วังของกงเหมือนสุดๆเลยนะคะเหมือนแบบเออเหมือนก็แปลว่าผู้คนอะไรอย่างนี้นะคะของตระกูลกงทีนี้ไอ้องค์กรนี้นะคะอู่เฟิงเนี่ยได้นำเอาระบบหลักสองระบบมาใช้นั่นก็คือนะคะมีระบบเทรนเนอร์กับระบบนักฆ่าค่ะทีนี้นะคะนักฆ่านั้นแบ่งออกเป็นสี่ระดับนะคะก็คืออะไรนะซือเหมยเออซีเหมยเย่าลี่ใช่ไหมคะก็เออซีเหมยเอออะไรนะซือเหมยลี่เย่าหรือเปล่าเออเออหวานเออลี่ลี่กับเย่าอะไรมาก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆมาบอกหวานด้วยเนาะ <laughs> ดูหลายเรื่องอ่ะเพื่อนๆมันก็เกิดความเบอร์เบอร์นะคะอ่ะเอาเป็นว่าค่ะนักฆ่าเนี่ยมีสี่ระดับนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้รับการฝึกฝนนะคะจากจากคนที่เป็นเทรนเนอร์ค่ะที่ใช้ชื่อว่าหันยาหันยาแล้วก็บวกด้วยชื่ออีกคำหนึ่งต่อท้ายไม่ว่าจะเป็นหันยาซื่อหรือว่าหันยา ซีนะคะก็จะเป็นหันยาซีหันยาซื่อค่ะหันยาซีคือคือพี่หัวเหม่งนะคะเอาเป็นว่าก็มีเทรนเนอร์กับตัวที่เป็นนักฆ่านักฆ่าก็คือสร้างกวนเฉียนแล้วก็มีวินนะคะวินเหวยซานนางเอกของพวกเราแล้วก็มีแม่นางเจิ้งนะคะเจิ้งหนานวี่นั่นเองค่ะแล้วก็ทางด้านของนักฆ่าจะถูกควบคุมโดยเทรนเนอร์นะคะเทรนเนอร์นั้นจะให้ให้แมลงอ่ะเรียกว่าเป็นแมลงวันพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะชื่อแปลเป็นไทยเก๋ไก๋มากค่ะศัพท์ไทยใช้ว่าอะไรนะแมลงอะไร <laughs> แต่ศัพท์ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยแล้วคือแมลงวันพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะใส่เข้าไปในร่างของนักฆ่าค่ะแล้วก็ถ้าไม่ทำตามที่อู่เฟิงต้องการนะคะมันก็จะได้รับความทรมานอย่างถึงที่สุดเลยนะคะดังนั้นแผนภาพณจุดนี้จะเห็นแค่ชื่อที่ขึ้นมาก็คือระดับซื่อเป็นเอออินเหวยซานแล้วก็เจิงหนานอี้นะคะซึ่งนะคะ ระดับเหมยก็จะเป็นสร้างกวนเฉียนค่ะทีนี้ผู้ที่เป็นเทรนเนอร์นะคะเทรนเนอร์ของทางด้านอินเหวยซานนั่นก็คือหานยาซื้อค่ะส่วนเทรนเนอร์ของเจิ้งหนานอี้กับทางด้านของสร้างกวนเฉียนนะคะเป็นพี่เหม่งนั่นเองค่ะก็คือหานยาสี่นั่นเองค่ะทีนี้นะคะก็ เอ่อตามประวัตินะคะ ถ้าเป็นพี่เหม่งเนี่ยทำไมเขาถึงหัวโล้นล่ะ ก็เพราะว่าเขาเคยทำผิดพลาดมาก่อนในอดีตค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเขาก็จึงโกนศีรษะเป็นการรับโทษนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี character ที่เป็นพี่หัวเหม่งตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้โล้นมากมีผมนะคะ มีมีผมขึ้นมาเป็นสั้นๆแหละ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั่นก็คือการโกนศีรษะค่ะเอาเป็นว่านะคะเขานั้นก็เป็นผู้ที่เอ่อเรียกว่าเป็นผู้เป็นเจ้านายของซ่างกวนเฉียนกับไอ้เจิ้งหนานอี้ด้วยนะคะ ก็ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะดูแล้วมีหัวใจ แต่จริงๆแล้วก็มีทั้งคู่เนาะ อย่างพี่เหม่งนี่ก็มีความรักให้กับซ่างกวนเฉียนมากๆเลยนะคะ มากจนกระทั่งยอมเป็นหมากให้ซ่างกวนเฉียนในที่สุดเลยค่ะ ส่วนสำหรับนะคะพี่หานยาซือนี่ก็รักวินเหวยซานสุดๆเช่นเดียวกันนะคะ รักมากขนาดที่ว่ายอมเอาชีวิตเข้าไปป้องกันนะคะ วินเหวยซานไม่ให้ตายนั่นเองนะคะ ก็เป็นเอ่อเนาะถึงแม้ว่าจะถูกฝึกมาขนาดไหน ถึงแม้ว่าจะเป็นครูฝึกแต่อย่างไรก็ตามจิตใจคนน่ะเพื่อนๆ มันก็มีความรักเกิดขึ้นมาได้อยู่ดีค่ะทีนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเทรนเนอร์เองก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งของอู่เฟิงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วคนที่เป็นผู้นำของอู่เฟิงนะเพื่อนๆมีประมาณนะคะสาม สามคนด้วยกันนะคะ จะมีสามเลเวล เออ มันไม่ใช่สามเลเวล มันเป็นชั้นเดียวกันที่มีความใหญ่เท่าๆกันค่ะ มีประมาณสามคน แล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะ คือเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับทางด้านพระราชวังเฟิงของทางตระกูลกงนะคะ เอาละมันก็มาเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเปิดแล้วเรื่องนี้มันมีแค่ ยี่สิบสี่ ตอนเพื่อนๆ โครงสร้างขององค์กรนะคะ ของตระกูลกงแล้วก็อู่เฟิงนั้นก็เต็มไปด้วยความซับซ้อนแล้วก็ลึกลับมากๆค่ะ แต่ละโครงสร้างก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองนะคะ ประตูของทางด้านตระกูลกงนะคะ ใช้ระบบเรียกว่าวังสี่วังหรือว่าบ้านสี่หลังก็ได้ แล้วก็ควบคุมนะคะ ผู้ดูแลบ้านก็คือทางด้านของวี่กงนั่นเองกงวี่อ่ะกงวี่ที่ลงท้ายด้วยชื่อว่าวี่นะคะ แล้วแต่ละบ้านนั้นก็มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ที่แตกต่างกันไปค่ะ แล้วส่วนทางด้านอูเฟิงนั้นนักฆ่าก็มีระดับนะคะ ก็คือตั้งแต่ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุด สูงสุดก็ต้องแข็งแกร่งมากๆค่ะ แล้วเหล่านักฆ่านะคะ ที่เป็น killer เนี่ยจะต้องเชื่อฟังเทรนเนอร์ค่ะ ส่วนเทรนเนอร์นั้นก็ต้องฟังนะคะ ทางด้านของเอ่ออูเฟิงอ่ะที่เรียกว่าอูเฟิงนะคะ ซึ่งจะมีสามปรมาจารย์อยู่บนนั้นนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็อ่ะเน้นอีกทีว่าหนึ่งปรมาจารย์นั้นเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเลยกับทางกับทางเฟิงนะคะ พระราชวังสายลมที่เป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ของอูเหลียงหลิวฮั่วค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามไปด้วยกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวหวานก็จะมาเอ่อเล่าขยายให้เพื่อนๆได้ได้ฟังกันนะคะ ส่วนสำหรับนะคะในเวอร์ชันละครมันจะเป็นไปทุกอย่างตามในเวอร์ชันที่เป็นนวนิยายออนไลน์เลยไหมนะคะ อันนี้ก็ไม่สามารถจะรับประกันได้เนาะ เพราะว่าก็เห็นมาหลายๆเรื่องแล้วนะคะ เห็นมาหลายๆเรื่องอ่ะมันก็ดัดแปลงไปเพื่อความเรียกว่าอะไรดีความตื่นเต้นความดึงดูดความแปลกใหม่นะคะเพื่อที่จะไม่ให้คนนั้นสามารถจะจะรู้มาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะก็มีการเปลี่ยนไปบ้างค่ะอย่างเรื่องที่เราดูกันไปชอบๆนะไอหอดอกบัวลายมงคลนะคะอันนั้นต้องชื่นชมว่าทำได้ดีกว่านวนิยายต้นฉบับอีกนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ